ซานเล้าบันเทิงศิลป์ได้เปิดตัวพระเอกใหม่ถึง2คนด้วยกันค่ะที่จะมาเสริมทัพให้กับซานเล้าบันเทิงศิลป์แล้วก็เป็นกระแสที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากค่ะเมื่อพระเอก2คนนี้นะคะได้มาจากสังกัดเดิมนะคะคือสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เรียกว่าเป็นหมอลำโซเชียลเป็นหมอลำที่มีกระแสมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆแล้วก็ได้มีการคัดนะคะสำหรับพระเอกนางเอกที่จะไม่ได้ไปต่อในฤดูกาลหน้าออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับ FC นะคะก็ต่างงงแล้วก็สงสัยในการคัดออกในครั้งนี้เป็นอย่างมากแล้วก็ต่างที่จะจับตามองข่าวว่า หลังจากที่พระเอกหลายคนนะคะรวมถึงนางเอกหมอลำหลายคนเนี่ยได้ออกมาเนี่ยเขาจะไปสังกัดใดบ้างซึ่งนะคะวันนี้เองนะคะพอได้เห็นโพสต์จากทางด้านซานเล้าบันเทิงศิลป์แฟนเพจค่ะที่พระเอกละน้อยกาฬสินธุ์และก็พระเอกเอกอภิวัตรร่วมเสริมทัพสืบสานศิลปวัฒนธรรมหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ทางด้านเพจนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองพระเอกด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีไลฟ์สดนะคะที่หัวหน้าบูธนะคะก็ได้ออกมาไลฟ์สดแล้วก็พูดคุยแล้วก็ให้ทางด้านพระเอกระน้อยแล้วก็พระเอกเอกอภิวัฒน์เนี่ยได้ลำให้ฟังนะคะแล้วก็สำหรับนะคะแฟนคลับ FC ซานเล้าบันเทิงศิลป์บ้านหัวใจสีเขียวนะคะก็ยินดีต้อนรับพระเอกใหม่ทั้งสองคนเป็นอย่างมากค่ะนี่บอกเลิศมากค่ะพร้อมด้วยสติกเกอร์หัวใจสีเขียวปังๆค่ะเลิศมากค่ะปีหน้าปังๆแน่นอนว้าวยินดีต้อนรับค่ะเยี่ยมเยี่ยมยินดีด้วยค่ะปังมากตามไปซานเล้าอีกหนึ่งเสียงค่ะปังมากคือแฝดแท้จากพระเอกใหม่หน้าตาคล้ายกันปังๆค่ะก็คือทั้งหลายคนก็มาขอบคุณนะคะซานเล้าบันเทิงศิลป์ด้วยนะคะที่แบบรับพระเอกทั้งสองท่านไว้สู้ๆนะคะว่างๆจะแบบมาชมยินดีต้อนรับค่ะพี่ชายนะคะนี่เป็นศิลปินหรือเปล่าเนาะที่มาต้อนรับนะคะโอ้โหก็คือได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆจากแฟนคลับ FC เพราะว่าด้วยนะคะ พระเอกทั้งสองท่านก็มากด้วยความสามารถนะคะการร้องการรำเนี้ยก็คือสุดยอดก็ได้มาเสริมทัพนะคะกับซานเล้าบันเทิงศิลป์ก็ต้องรอติดตามกันค่ะว่าจะได้รับบทบาทอะไรในฤดูกาลที่3ของซานเล้าบันเทิงศิลป์นี้ได้รับบทอะไรกันบ้างมีพระเอกนางเอกจะมาเสริมทัพอีกไหมรอติดตามได้เลยแต่พอเมื่อพระเอกสองท่านนี้นะคะได้สังกัดแล้ว ต่อไปคนที่น่าจับตามองนั่นก็คือน้องต้นน้ำซึ่งเราก็ได้เห็นน้องต้นน้ำนะคะได้ออกมาไลฟ์สดว่าเย็นนี้มีเซอร์ไพรส์ซึ่งยังไม่ทราบนะคะว่าตอนนี้เซอร์ไพรส์คืออะไรน้องได้ออกมาไลฟ์สดแล้ว ทีนี้แฟนคลับ FC ก็เข้าไปคอมเมนต์นะคะให้กำลังใจกันเยอะมากนะคะนี่มาอุบลต้องกินอะไรแฮชแท็กเย็นนี้มีเซอร์ไพรส์ จะสังกัดวงใดหรือเปล่าหรือจะอะไรหรือเปล่าแต่เห็นมีคอมเมนต์นะคะจากด้านเพื่อนๆนะคะอย่างพระเอกเอกอภิวัฒน์นะก็บอกว่ามีเซอร์ไพรส์เฉลยต้นน้ำลำซิ่งเง่าพี่น้องเง่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะอันก็ลองไปดูไลฟ์สดนะคะจากทางน้องต้นน้ำก็ได้นะคะเพจ Facebook ค่ะนี่เป็นไลฟ์สดนี้นะคะ
เอาตอนเย็นจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเราดูนะครับ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวขอปรึกษากับพี่ก่อนว่าจะเปิดเลยไหมหรือว่าต้องรอก่อน
กับพี่
มากินประจำครับต้มเองซื้อมาต้มเอง สวัสดีพี่ผู้ครับ สวัสดีแม่วิลาวันครับ มีอะไรขับขี่แล้วขับรถปลอดภัยด้วยขอบคุณครับ ระเบียบต้องมาแล้วใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ วันนี้พี่เอกกับพี่ลาก็ไปเปิดตัวที่ซานเรานะครับ
ค่ะ ไม่รู้แล้วค่ะอุ๊ย
อ่อน ก็เราดูครับว่าวันนี้เราจะ ไปไหนทำอะไร
ค่ะ
เซอร์ไพรส์อะไร ก็ยินดีกับพี่เอกนะครับน้ำมูล <laughs> เอา พี่เอกเข้ามาดูพอดี ยินดีกับพี่เอกกับพี่ลานะครับไปอยู่ซานเหล่าบันเทิงศิลป์เป็นอีกหนึ่งวงนะครับที่ผมอยากไป เอาคุณต้องกินน้ำมูลเหรอ
อ่ะ อันนี้ก็สามารถชม
สวัสดีแม่
ไลฟ์สดเต็มได้ที่เพจของน้องต้นน้ำได้นะคะแล้วก็จะไปอะไรยังไงแฟนคลับ FC ที่ชื่นชอบที่ติดตามเขาก็จะติดตามไปให้กำลังใจเสมอนะคะสำหรับศิลปินหมอลำเพราะว่าใดๆแล้วนะคะเราเชื่อว่ายังไงนะคะคนที่ไม่ขี้เกียจขยันยังไงก็ไม่อดตายยังไงก็ต้องมีงานทำแล้วการเป็นหมอลำเนี่ยก็ไม่ได้เป็นกันง่ายๆเนาะเพราะใครที่มีทักษะการร้องการรำอยู่แล้วนะคะไปสมัครงานที่ไหนก็จะได้มีโอกาสนะคะสูงกว่าคนที่เขาร้องรำไม่เป็นนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกแถวหน้าหรือเป็นพระเอกหลักเนี่ยก็หลายท่านหลายคนก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นตรงนั้นซึ่งต้องบอกเลยว่าหนึ่งแหละค่ะเสียงหลักๆแล้วก็หน้าตานะคะที่มาควบคู่กับเสียงเนี่ยต้องหล่อเสียงดีนะคะที่จะมีแววฉายแววเป็นพระเอกแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า เขาเรียกว่าการพัฒนาตัวเองในแต่ละวันนะคะการฝึกฝนนะคะแล้วก็กระแสการใช้สื่อโซเชียลมีเดียเพื่อโปรโมตตัวเองไลฟ์สดพูดคุยทักทายกับแฟนคลับ FC ซึ่ง บางคนนะคะก็จะเห็นได้ว่าเริ่มต้นจาก1หรือ2คนจริงๆที่เข้ามาดูไลฟ์แล้วก็จะนั่งพูดคุยกับแฟนคลับไปนั่นแหละก็ตอบกันไปกันมามันเหมือนเป็นความอบอุ่นที่มอบให้กันอ่ะทั้งแฟนคลับเองก็พอได้ติดตามศิลปินแล้วนะเราก็อยากจะพูดคุยแล้วเวลาเราแชทพูดคุยเข้าไปอ่ะหรืออยู่ในไลฟ์สดเนี้ยเราก็อยากให้เขาตอบกลับเรานะพอเราตอบเขาตอบกลับเรามาปั๊บมันรู้สึกดีใจอ่ะมันดีใจแบบว่าเขาเห็นเราด้วยอย่างเงี้ยแล้วพอแฟนคลับที่เริ่มต้นแบบกลุ่มน้อยๆเดินไปด้วยกันเงี้ยแล้วก็ตั้งใจพัฒนาฝึกฝนแล้วก็แชร์ผลงานตัวเองนะคะตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสื่อโซเชียลมีเดียนะคะสำคัญมากๆใครที่ใช้เป็นใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็จะเป็นประโยชน์แก่ตัวเองซึ่งการโพสต์นะคะโพสต์โดยไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว เราจะรับงานเองหรือโพสต์รับงานหรือว่าเราจะโพสต์ช่วยวงอย่างน้อยๆเนี่ยค่ะเวลา วงที่เราอยู่เนี่ยทำการแสดงเราเนี่ยหนึ่งคนในวงเนี่ยเป็นทีมงานในวงบุคลากรในวงเนี่ยเราควรที่จะแชร์ผลงานของวงออกมาสู่หน้า Facebook เราหรือแพลตฟอร์มต่างๆเพื่อที่จะให้มีคนได้เห็นมากขึ้น จากที่มีแต่แฟนคลับ FC เนี่ยแชร์ บุคลากรในวงเนี่ยแชร์ช่วยกันเนี่ยโอ้โหแล้วหมอลำแต่ละวงไม่รวมทีมอาจารย์นักดนตรีก็ประมาณ200 up เนาะ200 บวก ซึ่ง200 กว่าแชร์นั้นมีประโยชน์มากๆเลยนะมีประโยชน์มากๆเลย ซึ่งจะทำให้ฐานแฟนคลับของวงที่เราอยู่เนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วรวมถึงตัวเราเองที่เราแชร์ออกไปเขาก็จะรู้ว่าเราอยู่วงนี้นะบางคนก็คือไม่รู้ว่าติดตามอยู่แต่บางที Facebook มันก็ไม่ได้ feedback มันไม่ได้อัปเดตมาให้เราเพราะว่าเราไม่ได้ดูประจำเงี้ยเราไม่ได้กดติดตามไว้อย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งนะคะช่องทางดีๆที่สามารถโปรโมตตัวเองพร้อมกับวงไปได้ในตัวนั่นคือการแชร์ค่ะแชร์ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดสดนะคะโชว์หรือว่าจะเป็นผลงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือลงคลิปที่เป็นผลงานโชว์ด้านหน้าเวทีให้กับ แฟนคลับ FC เนี่ยได้ชมผ่านเพจ Facebook เราได้นี่ก็หลายท่านหลายคนเราก็เห็นค่ะว่าช่วยกันช่วยวงนะคะแล้วก็โพสต์โปรโมทนะคะช่วยวงอยู่เสมอนั้นก็คือเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วเราก็คิดว่าพอหัวหน้าวงหรือทีมผู้บริหารอะไรเงี้ยเขาเล็งเห็นก็เด็กคนนี้ใส่ใจนะใส่ใจแล้วก็มาด้วยใจจริงๆที่จะมาทำงานกับวงนะคะค่ะอันนี้ก็พูดประกอบไปแต่เราเชื่อว่าศิลปินหลายท่านหลายคนเขาก็ทำแบบนี้กันมาเพราะเราก็เห็นหลายคนไลฟ์สดแล้วก็จากผู้คนที่เคยเข้าไปชมไลฟ์นะคะไม่กี่คนก็เพิ่มขึ้นโอ้โหเป็นหลักร้อยหลักพันถึงหลักหมื่นก็มีค่ะค่ะนี่ก็เป็นกำลังใจนะคะให้ศิลปินทุกคนต่อไปค่ะช่วงนี้ก็จะอยู่ในช่วงที่แบบว่าเปิดตัวเซอร์ไพรส์อำลานะคะก็มีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยแต่ก็เชื่อว่าใครนะคะที่ยังคงรักในความเป็นหมอลำนะคะอยากสืบสานวัฒนธรรมภาคอีสานเนี่ยต่อก็คงจะยังเห็นอยู่บนเวทีไม่ว่าจะเป็นหมอลำคณะไหนก็ฝากติดตามทุกๆคนทุกๆศิลปินทุกๆวงด้วยค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ